คุณโดมฮะ คุณบอกว่าคุณชอบทำอาหารมาก
ใช่ใช่ผมชอบทำอาหาร
ชอบแค่ไหน ชอบแค่ไหน
จริงๆมันเริ่มจากไฟต์บังคับนะแมทคือตอนอายุประมาณ 20 เนี่ยมีโอกาสได้ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ
อ่า
และในยุคนั้นเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยเอาตรงๆเลยอาหารไทยเนี่ยจืด
อ่า
จืดหวานแล้วก็ชอบใส่ผักแปลกๆมาอยู่ในอาหารที่เมืองไทยมันไม่มีอย่างเงี้ย
เออมันไม่ใช่สไตล์เรานะ
ต้มยำใส่ข้าวโพดอ่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากกินอาหารที่มันจริงๆ
อ่าฮะ
โทรหาคุณแม่เลยไอ้นี่ทำยังไงไอ้นู่นทำอยากกินข้าวมันไก่สมัยนั้นโอ้โหข้าวมันไก่ที่นู่นเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะหา
มันคนละแบบใช่ใช่
ฮะ ก็ถามสูตรแล้วก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆจริงฮะ
จริงป่ะ คือแรกๆทำได้เลยไหมหรือว่ามัน
ก็ ผิดผิดถูกถูกแมนก็ผิดผิดถูกถูกเอาตรงๆก็ยังไม่ค่อยดีหรอก
อือหือ
แต่ว่าเรามีเพื่อนเป็นเหยื่อคือพวกเพื่อนชาวญี่ปุ่นชาวเกาหลีเพื่อนนักเรียนนี่แหละมาเป็นเหยื่อเฮ้ยบางมากินข้าวบ้านเรา
แล้วก็โอเคไหมกินได้
ทุกคนก็ไม่เคยกินมาก่อนครับก็ไม่รู้ว่าบรรทัดฐานของอาหารแต่ละอย่างของไทยเป็นยังไงคืออาหารไทยยังไม่ได้บูมเหมือนปัจจุบัน
ยังไงก็อร่อย
พอเสร็จแล้วเนี่ยก็มันก็เลยติดเป็นนิสัย
อือหือ
กลับมาเมืองไทยเนี่ยก็เริ่มเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นงานอดิเรกแล้วก็พอช่วงหลังๆเนี่ยงานเราเริ่มเยอะขึ้นบางทีเราออกไปสังสรรค์ข้างนอกเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยสะดวกก็เลยจะชวนเพื่อนเนี่ยมาแฮงกันที่บ้าน
อือหือ อืมก็จะทำอาหารให้
กิจกรรมที่ผมทำก็คือผมทำอาหารเพื่อนกินใช่เพื่อนก็จะเอาเครื่องดื่มมาอะไรมาอย่างเงี้ยใช่
ถามจริงโห ปกติจะเห็นคิดว่าไอ้โดมชวนในบ้านก็จะแบบอ่ะเปิดเพลงให้ฟังเป็นดีเจอ่ะชนแก้วกันไปอย่างนี้อย่างนี้แต่ดีแท้คุณแบบว่าเป็นพ่อบ้านทำอาหาร
นึกว่าชวนมาปาร์ตี้เลยฮะ ใช่ใช่ผมทำอาหารแล้วยิ่งช่วงนี้แต่งงานด้วยครับเดี๋ยวผมขอมาก็เลยทำให้ภรรยาทานด้วยอะไรเงี้ย
อ่า ช่วงโควิดก็อย่างนี้แหละฮะเราก็ต้องพัฒนา